เป็นอีกครั้งที่เราออกเดินทางเที่ยวคนเดียว โดยครั้งนี้ที่เราจะไปคือหมู่บ้านแม่กำปอง เป็นการไปภาคเหนือครั้งแรกของเราเลยก็ว่าได้ การเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลาถึง สิบสอง ชั่วโมง เราเลยต้องซื้ออะไรมากินบนรถเพื่อรองท้อง เราเดินทางมาถึงบขส.เชียงใหม่ในเวลาตีห้าตามเวลาที่กำหนด หลังจากนั้นเราเดินมารอขึ้นรถแดงเพื่อไปลงตลาดวโรรส หลังจากที่นั่งรอผู้โดยสารคนอื่นสักพักรถแดงก็พร้อมออกเดินทาง เรามาถึงตลาดวโรรสในไม่นาน แต่เราจองรถตู้ไปแม่กำปองในรอบเก้าโมง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง เราเลยคิดว่าจะเดินเที่ยวแถวๆนั้นเพื่อรอเวลารถมา เราเดินมายืนชมวิวรับบรรยากาศที่เย็นสบายอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เดินลงสะพานเพื่อไปหาจุดขึ้นรถตู้ เราเดินมากินปาท่องโก๋ตามคำแนะนำคุณป้าที่คิวรถบอกมาให้ไปลองชิมดู เราก็เลยสั่งปาท่องโก๋ไดโนเสาร์กับน้ำเต้าหู้ร้อนๆมากินเพื่อรองท้องไปก่อน รสชาติอร่อยโอเคเลย และราคาไม่แพงอีกด้วย หลังจากที่เรากินเสร็จคุณป้าแนะนำวัดให้เราได้ไปกราบไหว้ขอพร ซึ่งวัดก็อยู่ไม่ไกลจากจุดขึ้นรถตู้มากเราเลยตัดสินใจไป วัดที่เรามาคือวัดเกตการาม เราเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปในวิหารเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางเที่ยวของเรา และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยสำหรับการเดินทางไปแม่กำปอง เรารู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้ของเรามาก รถมาพอดีกำลังเช็คผู้โดยสารขึ้นรถ การเดินทางไปหมู่บ้านแม่กำปองได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เวลามาถึง คนขับรถตู้บอกกับเราว่าใช้เวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมง กับทางขึ้นที่เป็นภูเขาทำให้เราหูอื้อไปตลอดการเดินทาง และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแม่กำปอง แม่กำปองเป็นสถานที่ที่เราใฝ่ฝันมานานมาก จนตอนนี้ได้มาสัมผัสจริงๆ เราชอบกับบรรยากาศที่นี่มาก มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นจากการนั่งรถมานาน หลังจากที่เราเดินมาตามถนนหมู่บ้านไม่นานก็เจอที่พักที่เราจองไว้ เราพักที่บ้านลุงบุญตามที่พี่คนหนึ่งรีวิวเอาไว้ เสียงน้ำไหลเป็นอะไรที่เราชอบฟังมาก เราได้ที่พักเป็นบ้านของลุงแกอาศัยอยู่จริงๆ แกกับป้าอาศัยอยู่ข้างล่างส่วนข้างบนบ้านเปิดเป็นที่พัก นี่ก็เป็นห้องพักของเราเอง วิวระเบียงหน้าบ้านก็สวยมาก เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟร้อนๆตอนเช้ามาก ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็โอเคแล้ว หลังจากเก็บของเข้าที่พักเสร็จเราก็มาหาอะไรกินก่อนเพราะรู้สึกหิวมาก มื้อนี้เรากินเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว รสชาติเผ็ดร้อนใช้ได้เลย เราแวะมาร้านที่เขาบอกว่าห้ามพลาดเมื่อมาแม่กำปอง มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเหมาะแก่การเป็นของฝากมาก ภารกิจลุยเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองของเราเริ่มขึ้นแล้ว เราใช้ทางขึ้นวัดเดินลัดไปแทน ที่แรกที่เราจะไปคือน้ำตกแม่กำปอง เราเดินขึ้นมาก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว แต่เพื่อวิวธรรมชาติเราเดินทางจะไปต่อ เดินทางต่อไปหนทางยังอีกยาวไกลสำหรับเรา
ทุกคน
ทางขึ้นก็ชันขึ้นเรื่อยๆ เราแนะนำให้ซ้อมเข่ามาดีๆนะ ตลอดทางก็มีพันไม้เขียวขจีให้เราได้ชื่นชม เราเริ่มสัมผัสได้ถึงเสียงน้ำตกแล้ว และแล้วเราก็เดินทางมาถึงน้ำตก เราชอบบรรยากาศแบบนี้ที่สุดเลย การได้อยู่กับธรรมชาติมันทำให้จิตใจเราสงบสุขมาก มันทำให้เราได้ลืมความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราไปจนหมดสิ้น เราจึงได้เข้าใจที่เขาว่ากันว่าธรรมชาติจะเยียวยาทุกสิ่งในวันนี้ หลังจากที่เรานั่งคุยกับธรรมชาติไปได้สักพักก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปต่อ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปคือร้านกาแฟระเบียงวิว เป็นที่ที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่นี่ตามที่เขาบอกมา เพราะเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นวิวทั้งหมดของหมู่บ้านแม่กำปอง วิวสวยมากตามที่เขาเล่าไว้ไม่มีผิด เราว่าเราคุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาจากตัวหมู่บ้านมาที่นี่ กาแฟเย็นๆสักแก้วกับการนั่งทำงานมองดูวิวธรรมชาติมันช่างลงตัวจริงๆ เราเดินทางต่อไปเพื่อไปน้ำตกแม่กำปอง ถามว่ามีรถบริการไหมก็มีนะแต่เราชอบเดินมากกว่า เราเดินมาจากร้านระเบียงวิวได้ไม่นานก็มาถึงน้ำตกแม่กำปองในที่สุด เรามาเที่ยวในวันหยุดก็มีผู้คนมาเที่ยวเยอะเป็นธรรมดา เราไม่รอช้าที่จะเดินขึ้นดูน้ำตกชั้นข้างบน ชาวบ้านบอกว่าชั้นข้างบนสวยมาก เราเลยอยากขึ้นไปชมชั้นข้างบนตามคำแนะนำมา แต่ทางขึ้นก็โหดขึ้นเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน ข้างบนน้ำตกสวยตามที่ชาวบ้านบอกเอาไว้จริงๆ เราอยากไปต่อให้ถึงชั้นสุดท้ายของน้ำตกเลยเดินขึ้นต่อไปอีก เราขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ และรู้สึกเหนื่อยมาก เราเลยตัดสินใจว่าจะไม่ไปต่อ และในที่สุดเราเลยเดินทางลงมาเพราะรู้สึกว่ามันเริ่มจะค่ำแล้ว เราเดินมานั่งพักหายเหนื่อยก่อนเดินกลับไปที่พัก เราหายเหนื่อยแล้วเลยเดินกลับที่พัก และเราเพิ่งสังเกตที่ขาตัวเองว่าโดนทากดูดเลือดจากการไปน้ำตกมา เราแวะมาไหว้พระขอพรที่วัดแม่กำปอง ใช่แล้วเราเหลืออีกสถานที่หนึ่งที่ยังไม่ได้ไป ศาลากลางน้ำที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ เริ่มค่ำบรรยากาศก็กลับมาหนาวเย็น ด้วยเพราะอยู่ท่ามกลางภูเขาป่าไม้จึงทำให้อากาศหนาวเย็น แอปหมูกับไส้อั่วย่างร้อนๆเหมาะกับการกินกับข้าวเหนียวมาก ไข่ป่ามร้อนๆก็ห้ามพลาดที่จะลองชิมเหมือนกัน เราเดินมาเจอข้าวปูงาที่เขาบอกว่าเป็นโมจิเมืองไทยและก็ได้ซื้อมาลอง เวลาตอนกลางคืนคือบรรยากาศคือเงียบสงบมาก และฟังเสียงน้ำตกไหลมันเหมือนกับเสียงฝนตกมากๆ เราตื่นตีสี่เพื่อเตรียมตัวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกที่กิ่วฝิ่น เป็นการตื่นเช้าที่เรารู้สึกตื่นเต้นมาก บรรยากาศข้างนอกเย็นสบายสดชื่นที่สุด เรากำลังเดินไปหน้าที่พักเพื่อขึ้นรถไปกิ่วฝิ่น เรายืนรอรถได้ไม่นานรถก็มารับเราตรงที่หน้าที่พักของเรา วันนี้ก้อนเมฆบังพระอาทิตย์หมดเลย เราเลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ยังดีที่เราได้เห็นหมอกขาวๆทั่วภูเขา บรรยากาศเย็นสบายสดชื่นมาก เรามาเจอจุดที่เป็นไฮไลท์ของกิ่วฝิ่นที่เราข้ามไปมาสองจังหวัดได้ เช้าสดใสแล้วถึงเวลาที่เราต้องกลับลงไปหมู่บ้านแม่กำปองเหมือนเดิมแล้ว เรากลับจากกิ่วฝิ่นเลยเดินมาหาของกินก่อนที่จะเดินทางกลับไปตัวเมืองเชียงใหม่ ตอนเช้าผู้คนไม่เยอะมากกำลังเดินถ่ายรูปบ้างหาของกินกันบ้าง เราเดินมาเจอร้านข้าวจี่ที่เขาบอกว่าอร่อยและไม่เหมือนข้าวจี่ที่อื่น
ปรุงเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ จะนุ่มอร่อยมาก
พ่อค้าแม่ค้าต่างกำลังเริ่มนำอาหารออกมาปิ้งย่างจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว เราเพิ่งได้สัมผัสกับต้นกาแฟจริงจากที่กินและได้เห็นแบบสำเร็จรูป เราหลงรักบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มากๆ จนไม่อยากกลับเลย การมาเที่ยวในครั้งนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้และรู้จักการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นว่า บางครั้งชีวิตคนเราก็คงไม่ต้องการอะไรมาก นอกจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุข มันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการมันมากที่สุดในชีวิต เรานั่งคุยกับตัวเองไปสักพักก็มาหากินข้าวเช้าที่คุณป้าเตรียมเอาไว้ให้เรา เป็นการกินข้าวที่อร่อยมากท่ามกลางการมองดูวิวน้ำตกไหลผ่าน เราบอกลาคุณป้าก่อนเดินทางกลับ คุณป้าให้อวยพรให้เราเดินทางอย่างปลอดภัย เรากล้าพูดได้เลยว่าหมู่บ้านแม่กำปองถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางป่าเขา แต่ผู้คนที่นี่ทำให้เราอบอุ่นหัวใจมากๆ บรรยากาศก็บริสุทธิ์ ไว้โอกาสหน้าเราจะกลับมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งนะแม่กำปอง